สี่ ข้อผิดพลาดของหลายคนที่ทาน Zinc แล้วไม่เห็นผลนะมันมีบทบาทมากกว่าแค่สิวครับ ช่วยทั้งเพิ่มภูมิคุ้มกันลดการอักเสบนะครับ แล้วปรับสมดุลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ข้อผิดพลาดข้อแรกเนี่ยคือเราทานโดสต่ำเกินไปครับ แร่ธาตุ Zinc ในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ย สิบห้าถึงสี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ จะเป็นแร่ธาตุ Zinc ที่เพียงพอต่อการใช้งานของร่างกาย ข้อที่สองนะครับ คนเป็นสิวทานโดสไม่ถึงนะครับ ปกติถ้าคนเป็นสิวเนี่ยเราต้องเพิ่มโดสของแร่ธาตุ Zinc แร่ธาตุ Zinc ถ้าทานสำหรับคนเป็นสิวแนะนำเลยที่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันครับ เพราะเราต้องเพิ่มการดูดซึมของแร่ธาตุ Zinc ทำให้ไปใช้งานลดอักเสบ ลดสิวคุมมันตัดวงจรสิวได้ดีมากยิ่งขึ้น สาม นะครับแร่ธาตุ Zinc ดูดซึมได้ดีตอนท้องว่างทานก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาทีจะเป็นช่วงที่ดูดซึมได้ดีมากๆครับ สี่ นะครับทาน Zinc แล้วไม่ดูดซึมเพราะจริงๆแร่ธาตุ Zinc ที่เราเห็นเนี่ยมันมีหลากหลายแบบหลากหลายฟอร์ม